สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการใช้ตัวโปรแกรม MIT App Inventor นะครับผมในการสร้างตัวแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับผมถ้าทุกคนเปิดคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับผมจากนั้นพิมพ์ค้นหานะครับผม MIT นะครับอ่ะ ภาษาอังกฤษนะ MIT App Inventor นั่นเองนะครับผมอ่ะทุกคนจะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับผมจากนั้นกดไปที่ลิงก์แรกนะครับผม ลิงก์แรกนะครับอ่ะจากนั้นให้ทุกคนคลิกปุ่มสีส้มครับผมด้านบนซ้ายเลยนะครับ ปุ่มสีส้มกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้เราเลือกนะครับผมเข้าใช้งานผ่านตัว Gmail นะครับผมให้พวกเราเข้าใช้งานผ่าน Gmail ส่วนตัวหรือว่า Gmail โรงเรียนได้เลยนะครับผมอ่ะอาจารย์ขอเข้าเป็นตัว Gmail ส่วนตัว Gmail ของโรงเรียนเนาะ โอเคนะครับผมอ่ะมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมให้พวกเรากด accept ตรงนี้เลยนะครับผม รอสักครู่นะครับผมอ่ะมันจะขึ้นให้เราเลือกนะครับผม user interface หรือว่าหน้าจอให้พวกเราเลือกแบบคลาสสิกนะครับ เลือกแบบคลาสสิกจากนั้นกดโอเคเลยนะครับ โอเคนะครับผมมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ให้พวกเรากด continue ไปเลยครับ ในส่วนนี้นะครับผมในกรอบอันนี้ก็กด close ไปเลยปิดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวเครื่องคิดเลขกันเลยนะครับผมให้พวกเรากดไปที่ new project ครับผมด้านซ้ายบนเลยนะครับ จากนั้นตั้งชื่อนะครับผมว่า calculator นะครับผมหรือว่าเครื่องคิดเลข C A L C U L A T O R นะครับผม จากนั้นกดโอเคครับผม รอสักครู่นะครับผมมันจะได้หน้าตาอย่างนี้นั่นเองนะครับผม เรามาดูนะครับผมในส่วนประกอบของตัว MIT App Inventor ดีกว่าว่าหน้าตาโปรแกรมเนี่ยส่วนต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมถ้าทุกคนมองมาด้านซ้ายนะครับผมจะมีคำว่า palette นะครับผม palette ก็คือ การเลือกใช้นะครับผมองค์ประกอบต่างๆอย่างเช่น ปุ่มนะครับผมสมมุติเราลากมาวางก็จะขึ้นเป็นปุ่มอย่างนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีพวก checkbox ต่างๆนะครับผมมีวันที่มีรูปภาพนะครับผมและก็มีข้อความให้เราใส่ได้นั่นเองในตัวแอปของเรานะครับผมในส่วนต่อมานะครับผมส่วนตรงกลางนี้เขาเรียกว่า viewer นะครับผม viewer ก็คือหน้าจอแสดงผลนะครับผมเราสามารถมาปรับ ไซส์ตรงนี้ได้นะครับผมสมมติจะใช้เป็นหน้าจอแบบแท็บเล็ตนะครับผมเราก็กดเลือกอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอแท็บเล็ตนะครับผม หรือว่าใครใช้ iPhone นะครับผมก็สามารถมาเลือกในส่วนตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะมันก็จะปรับเป็นหน้าจอ iPhone ให้เรานั่นเองนะครับผมอ่ะอาจารย์ใช้เป็น Android แล้วกันนะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Component นะครับผม Component คืออะไรนะครับผม Component นะครับผมจะแสดงนะครับผมองค์ประกอบของแอปพลิเคชันของเรานะครับผมอย่างตอนนี้เนี่ย อาจารย์มีสกรีน1นะครับผมอ่ะมันก็จะแสดงแค่ตัวสกรีน1ตรงนี้นะครับผมถ้าอาจารย์มีสกรีนที่ 2 มันก็จะแสดงผลตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมอ่ะในส่วนต่อมานะครับผมในส่วนขวาสุดเลยนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว property นะครับผมตัว property เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับผมอย่างเช่นชื่อหรือว่าการจัดวางหน้าจอนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมหลักๆก็จะมีอยู่ 4 อย่างก็จะมี palette มี viewer มี component แล้วก็มี property นะครับผมอ่ะเรามาเริ่มทำตัวโปรเจกต์ของเรากันเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม ในส่วนของเครื่องคิดเลขเนี่ยเราจะต้องใช้ตัว text box นะครับผมให้ทุกคนมองมาที่ด้านซ้ายนะครับผมจากนั้นกดเลือกกดลาก text box นะครับผมมาวางไว้ที่หน้าจอ ของเราเลยนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับผมอ่ะจากนั้นลาก text box ที่ 2 มาครับผม เราจะกรอก เลขส่วนที่ 1 ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมเราจะมาสร้างปุ่มกันนะครับผมอ่ะ เราจะไม่ลากมาเลยนะครับผม button ตรงนี้นะครับผมอ่ะเราจะให้มันอยู่ที่เดียวกันนะครับผมให้ทุกคนเลื่อนลงมานิดนึงนะครับผมมองมาด้านซ้ายนะครับผมจะมีคำว่า layout ตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายนะ layout L A Y O U T นะครับผมอ่ะคลิกเข้าไปนะครับผมจากนั้นลากนะครับผมตัวที่2นะครับผม horizontal arrangement นะครับผมลากเข้ามาเลยนะครับ อ่ะมันจะเป็นบล็อกสีเทาอย่างนี้นะครับผม ถ้าทุกคนได้บล็อกสีเทาเหมือนอาจารย์แล้วนะครับผมให้ทุกคนเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับผมจากนั้นลากตัว button เข้ามานะครับ ลากตัว button เข้ามานะครับผม จากนั้นเปลี่ยนชื่อนะครับผมอาจารย์จะให้ปุ่มนี้เนี่ยเป็นปุ่ม บวกนะครับ จากนั้นกด enter นะครับผม ในส่วนของปุ่มลบนะครับผมเราก็ลากอีกปุ่มหนึ่งเข้ามานะครับผม วางทับปุ่มบวกไปเลยนะครับ จากนั้นเปลี่ยนชื่อให้มันครับ เป็นลบ ต่อไปเราจะมี 4 เครื่องหมายก็คือบวกลบคูณหารนะครับผมจากนั้นเราก็ลากมาวางทับเลยนะครับ บวกลบคูณนะครับผมอาจารย์ใช้เป็นตัว x ใหญ่แล้วกันนะครับจากนั้นก็หารนะครับผมลากมาวางทับเลยนะครับ ให้มันเรียงกันอย่างนี้นะครับผมหารอาจารย์จะใช้เป็นตัวเครื่องหมาย slash ตรงนี้นะครับผม โอเค วิธีการแก้ชื่อนะครับผมเราก็มาส่วนของ property เนาะแล้วก็มาแก้ตรง tag ตรง text ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะได้ ตอนนี้มีอยู่ 3 ส่วนแล้วนะครับผมจะเป็น text box 1นะครับผม text box 2 แล้วก็จะเป็น ปุ่ม 4 ปุ่มนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาสร้างนะครับผม text box อีก text box หนึ่งนะครับผมเอาไว้แสดงผลลัพธ์นะครับผม อย่างเช่นใส่1บวก2นะครับผมแสดงผลลัพธ์ก็จะมาแสดงตรงนี้นะครับผม และให้เราลาก text box จากด้านซ้ายมาวางนะครับผมโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลลัพธ์เนาะ ต่อมานะครับผมให้พวกเรานะครับผมทำปุ่มอีกปุ่มหนึ่งครับ ให้พวกเราไปที่ button นะครับผมจากนั้นลากมาเลยนะครับผมในปุ่มนี้นะครับผมจะเป็นการลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าผู้จัดทำนะครับผมในหน้าผู้จัดทำเนี่ยอาจารย์ก็จะให้พวกเราใส่ชื่อแล้วก็รูปของตัวเองนั่นเองนะครับผมให้พวกเรามาแก้ชื่อนะครับผม button ที่ 5 ปุ่มที่ 5 เนี่ยว่าผู้จัดทำนะครับผมแก้ที่ property ด้านขวานะครับ ผู้จัดทำเนาะ โอเคนะครับผมจากนั้นกด enter ไป อาจารย์จะปรับให้มันเป็นตัวหนานะครับผม แล้วก็ปรับ ขนาดของข้อความที่ font size เป็นสัก 16 แล้วกันนะครับ โอเค มันก็จะมีความใหญ่ขึ้น นะครับผม แต่เหมือนจะขาดอะไรไปนะครับผมเรายังไม่มีชื่อโปรแกรมเลยนะครับผม ให้พวกเรานะครับผมเลื่อนลงมาด้าน ซ้ายนะครับผมเลื่อนลงมาแล้วก็มองด้านซ้ายนะครับผม ให้ทุกคนนะครับผมไปเลือก horizontal arrangement นะครับผมมานะครับ แล้วก็วางไว้ด้านบนตรงนี้นะครับผม จากนั้นเราจะไปเลือกตัว label เพื่อใส่ข้อความนะครับผม ให้ทุกคนลากมาใส่ในบล็อกสีเทานะครับ จากนั้นเปลี่ยนชื่อนะครับผมเป็นชื่อโปรแกรมนั่นก็คือเครื่องคิดเลขกันเอง จากนั้นกด enter เบาๆหนึ่งทีนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้พวกเรา ไปปรับนะครับผมตรง text arrangement นะครับผมทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ให้เป็น center นะครับผม จากนั้นนะครับผมให้ทุกคนไปที่ component ตรงนี้นะครับผมให้พวกเราเลือกนะครับผม horizontal arrangement 2 นะครับ กดไปก่อน1ทีนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้มาปรับตรงนี้นะครับผม จาก left 1นะครับผมให้เป็น center 3 นะครับผม ในส่วนของ top 1 ให้เปลี่ยนเป็น center 2 นะครับผมแล้วมาปรับที่ width ครับ Width คือความกว้างนะครับผมนะครับ ตอนนี้มันเป็น auto อยู่ ให้พวกเรามาปรับเป็น fill parent นะครับผม กดโอเคนะครับผม พวกเราจะเห็นว่าชื่อนะครับผมโปรแกรมก็จะมาอยู่ตรงกลางแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะ แต่เหมือนจะยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับผมอาจารย์จะปรับให้ตัวข้อความเครื่องคิดเลขเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม ให้พวกเราไปเลือกที่ label นะครับผม ถ้าพวกเราเลือกแล้วเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวเหมือนอาจารย์นะครับผมให้พวกเราเลือกเข้าไปผมจากนั้นปรับขนาด font size นะครับผม เป็น 16 18 ก็ได้นะครับผม ให้มันใหญ่นิดนึงนะครับผมจากนั้นปรับเป็นตัวหนานะครับผมให้มันเลือกตรงนี้เลยนะครับผม font bold จากนั้นก็ติ๊กไปนะครับผม ก็จะมีชื่อตัวโปรแกรมแล้วนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของ การลิงก์ไปหน้าถัดไปกันนะครับผม ก็คือโปรแกรมของเรานะครับผมตอนที่เรากดปุ่มผู้จัดทำเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปอีก หน้าหนึ่งนะครับผมให้พวกเรามาสร้างหน้าอีกหน้าหนึ่งโดยการกดไปที่ข้างบนครับ add screen ตรงนี้นะครับผม มันจะตั้งชื่อให้เราเป็นสกรีนที่2นะครับผมสกรีนที่2ก็จะเป็นสกรีน ที่เอาไว้ใส่หน้าผู้จัดทำนั่นเองนะครับผมจากนั้นกดโอเคครับ รอสักครู่นะครับผม มันก็จะสร้างตัวสกรีนที่2ให้เรานั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมให้พวกเราไปลากตัว label มองไปที่ด้านซ้ายนะครับผมลากตัว label มา วางไว้นะครับผมจากนั้นเขียนชื่อตัวเองนะครับผมเด็กชายอะไรก็ว่าไปนะครับผม ตามด้วย เลขที่นะครับ จากนั้นปรับฟอนต์ให้อาจารย์นิดนึงนะครับผมให้มันตัวใหญ่นิดนึงเนาะเป็นสัก16ละกันนะครับผมเป็นตัวหนาด้วยก็ได้นะครับผม ชื่อแล้วนะครับผมให้พวกเราใส่รูปตัวเองนะครับจากนั้นกดไปที่ มองไปที่ด้านซ้ายนะครับผมกด image จากนั้นลาก image เข้ามาครับ มันจะยังไม่ขึ้นรูปอะไรใช่ไหมให้พวกเรามองไปที่ด้านขวาครับ หา property นะครับผมจากนั้นกดไปที่ picture นะครับ มองมาด้านล่างนะครับผมจะมีคำว่า upload file นะครับผมกดเข้าไปจากนั้น choose file ครับผมเลือกรูปนะครับผม ของอาจารย์เนี่ยจะเก็บไว้ที่หน้าจอ desktop นะครับผม ก็ให้พวกเราไปเลือกนะครับผม ที่ที่พวกเราเซฟนะครับผมของอาจารย์จะเป็นรูปนี้นะครับจากนั้นกด Open นะครับผมจากนั้นกดโอเคครับ รอสักครู่นะครับผม เราจะเห็นนะครับผมว่ารูปเนี่ยมันใหญ่นะครับผมวิธีการปรับนะครับผมให้พวกเรามองที่ด้านขวาครับ จะมี height ก็คือ ความสูงกับความกว้างนะครับผมให้พวกเราปรับสัก200 พิกเซลก็ได้นะครับผม แล้วก็ปรับ width นะครับผมหรือว่าความกว้างนะครับผม ที่ 200 พิกเซลนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็จะได้ขนาดที่เหมาะสมขึ้นนะครับผม ถ้าพวกเราอยากให้ใหญ่กว่านี้นะครับผมก็มาปรับตรงนี้เนาะ height กับ width นะครับผม อาจจะปรับเป็นสักเท่าไหร่300ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่พวกเรานะครับผม โอเค นะครับ ให้ทุกคนนะครับผมกลับไปที่สกรีนที่1นะครับ มาเลือกตรงนี้นะครับผม มองไปที่ด้านบนนะครับ เลือกเป็นสกรีนที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่บล็อกคำสั่งให้มันนะครับผมให้ทุกคนมองไปที่ด้านขวาครับมองไปที่ด้านขวา จะมีคำว่าบล็อกอยู่นะครับผมกดเข้าไป ปึ๊บนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมให้พวกเรามองไปที่ด้านซ้ายนะครับผม เลือก button 1ครับ button 1นะครับ กดเข้าไปนะครับผมให้พวกเราลากนะครับผมสีเหลืองอันแรกนะครับผมเว้น button 1คลิกนะครับ ลากเข้ามานะครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมมองไปที่ด้านซ้ายนะครับผมเลือก text box ที่3นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมหาคำสั่งนี้นะครับผม เลื่อนลงไปอีกนะครับ set text box 3นะครับผมจุด text to นะครับ จากนั้นวางลงไปนะครับผม จากนั้นนะครับผมเลือกนะครับ มองไปที่ด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับผมเลือก mat นะครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นข้างบนครับผม หา ตัวบวกตัวนี้นะครับผม จากนั้นลากมาต่อเลยนะครับ โอเคนะครับผมจากนั้นให้พวกเรามองมาที่ด้านซ้ายนะครับผมเลือก text box ที่1นะครับผม เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา หานะครับ หาคำสั่งนี้นะครับผม text box 1จุด text นะครับ ปึ๊บ นะครับผม จากนั้นนะครับผมมองไปที่ด้านซ้ายเลือกที่ text box 2นะครับผม จากนั้นเลือก text box 2จุด text นะครับ จากนั้นวางลงไป นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมให้พวกเราทำการ duplicate นะครับผมหรือว่าทำซ้ำนั่นเอง เราจะทำซ้ำในส่วนนี้นะครับผม จากนั้นให้พวกเราคลิกที่สีเหลืองครับ คลิกที่สีเหลือง คลิกขวานะครับผม duplicate นะครับ อันแรกนะครับผมมันจะเป็น button ที่1นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น button ที่2นะครับผม button ที่ 1 คือปุ่มบวกนะครับผม button ที่ 2 ก็คือปุ่มลบนะครับ จากนั้นนะครับผมให้พวกเราไปเปลี่ยนตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับผม ให้เป็นปุ่มลบนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราลากอันนี้ออกมาก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้ต่อนะครับจากนั้นเอาอันนี้ไปทิ้งขยะด้านขวาล่างนะครับผมจากนั้นไปที่ Math ด้านซ้ายนะครับผม เลื่อนขึ้นไปนะครับผมหา สัญลักษณ์ลบตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นนำมาวางนะครับผม จากนั้นก็ลาก text ที่ 1 ขึ้นไปนะครับผมจากนั้นก็ลาก text ที่ 2 ขึ้นไปนะครับผมปุ่มคูณเราก็ทำเหมือนกันนะครับผม คลิกขวาที่สีเหลืองนะครับผมจากนั้นกด duplicate นะครับผม จากนั้นเปลี่ยนนะครับผม เป็น button ที่ 3 นะครับ จากนั้นตรงนี้มันยังเป็นลบอยู่ให้พวกเราหา คูณนะครับผมตัวคูณนะครับผมลากสีเขียวออกมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราได้ใช้ต่อนะครับผมจากนั้นก็เอาสีฟ้าไปทิ้งก่อนนะครับผมจากนั้นเลือก Math ครับ จากนั้นเลือกคูณ นำมาวางนะครับผม Math คูณอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นลาก text box ที่ 1 ขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับผม text box ที่ 2 ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับผมโอเค จากนั้นทำการ duplicate นะครับผมมาคลิกขวาที่สีเหลืองจากนั้น duplicate นะครับ เป็นการทำซ้ำมีบวกมีลบมีคูณยังขาดอะไรครับขาดหารนะครับผม เรากดที่ button ที่4นะครับผมอันนี้มันยังเป็นคูณอยู่นะครับผมให้ เอาสีฟ้าออกมาก่อนนะครับผมจากนั้นเลือกสีเขียวนะครับผมออกมานะครับผมเลือกสีเขียวออกมา จากนั้นนำสีฟ้าไปทิ้งครับผม สีเขียวอันแรกนะครับผมต้องเป็น text box 1นะสีเขียวที่2ต้องเป็น text box 2เห็นไหมมันจะเป็น text box 1นะครับผม text box 2นะครับผมทุกอันเลยนะครับจากนั้นไปที่ Math ด้านซ้ายครับผมจากนั้นเลือกตัวหารครับผม เครื่องหมายทับอย่างนี้นะครับ จากนั้นนำมาวางครับ ลากสีเขียว text box 1 ขึ้นไปวางนะครับผม text box 2 สีเขียวขึ้นไปวางนะครับผมตอนนี้นะครับผมเราได้ 4 ปุ่ม เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำปุ่มที่ 5 นะครับผมให้ทุกคนกลับไปดูที่ดีไซเนอร์ ปุ่มที่ 5 คืออะไร ปุ่มที่ 5 คือปุ่มผู้จัดทำ นะครับผมปุ่มผู้จัดทำก็คือเมื่อกดปุ่มนี้แล้วเนี่ยมันจะลิงก์ไปที่ หน้านี้นั่นเองนะครับ โอเคไหม ให้ทุกคน มองไปที่ด้านขวากดไปที่บล็อกเหมือนเดิมกลับไปที่บล็อกนะครับผม เราจะมาสร้างปุ่มที่ 5 กัน ให้พวกเราเลื่อนลงมาครับผม หา button 5 นะครับตรงนี้ ให้พวกเราเลือกสีเหลืองอันแรกนะครับผม when button 5 คลิกนะครับ จากนั้นนะครับผมให้พวกเราเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับด้านซ้ายนะ จากนั้นหาคำว่า control นะครับผมสีเหลือง คลิกเข้าไปนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างครับ หาคำสั่งนี้ครับผม open another screen screen name screen 1นะครับผม หาคำสั่งนี้นะ จากนั้นลากเข้ามานะครับผม วางต่อไป จากนั้นเปลี่ยนครับผม เปลี่ยนสกรีน1เป็นสกรีนที่2นะครับ โอเค เท่านี้นะครับผม โปรแกรมเครื่องคิดเลขของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นะครับ โอเค ถ้าทุกคน ได้หน้าตาอย่างนี้แล้วนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เดี๋ยววิธีการทดลองใช้นะครับผมอาจารย์จะไปสอนในคาบอีกทีนะครับผม โอเค นะครับ ในส่วนของการส่งงานนะครับนักเรียนถ้าพวกเราดูในตัว Google Classroom นะครับผม อาจารย์ให้พวกเราแคปนะครับผม 3 อย่างก็คือโค้ดนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับผมแล้วก็ผู้จัดทำ เดี๋ยวอาจารย์จะไปสอนวิธีการแคปหน้าจอกันนะครับผมให้พวกเรากลับไปที่ตัว MIT App Inventor นะครับผม ให้พวกเราแคปหน้านี้หน้าที่1นะครับผม หน้าบล็อกโค้ดนะครับผมหน้าที่2นะครับผมแล้วก็ หน้าที่3นะครับผมก็คือสกรีนที่2นั่นเองนะครับผมก็คือหน้านี้นะครับผมที่เราต้องแคปนะครับ วิธีการแคปนะครับผมให้พวกเรามองไปที่มุมซ้ายล่างนะครับผมจะมีช่องให้ search ตัวโปรแกรมอยู่นะครับผมให้พวกเราพิมพ์ SNI นะครับผม แล้วก็เลือกแอปนี้นะครับผม Snipping Tool นะ มันจะขึ้นเป็นหน้าโปรแกรมอย่างนี้นะครับผมก็คือโปรแกรมแคปหน้าจอนั่นเองนะครับให้พวกเรากด New นะครับผม จากนั้นลากนะครับผมส่วนที่เราต้องการนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าผู้จัดทำนะครับผม จากนั้นกด Save ครับ ไอคอนนี้นะ Save นะครับ เซฟไปที่ Desktop นะครับผมมองไปที่มุมซ้ายจะมีคำว่า Desktop Desktop ก็คือหน้าจอนั่นเองนะครับผมจากนั้นตั้งชื่อครับ ไฟล์นี้อาจารย์ให้ตั้งชื่อเป็นผู้จัดทำนะครับ ตามด้วยเลขที่นะครับผมเว้นวรรคตามด้วยเลขที่นะครับ จากนั้นกด Save ครับ จากนั้นยุบไปก่อนนะครับผมกดยุบหน้าจอไปก่อนหน้าจอโปรแกรมแคปหน้าจอเนาะ จากนั้นนะครับผมไปที่นะครับผม ด้านบนนะครับผมเลือกสกรีนที่1นะครับจากนั้นเปิดตัวโปรแกรมแคปหน้าจอขึ้นมานะครับ จากนั้นกด new นะครับ จากนั้นนะครับผมลากในส่วนนี้นะครับผมคลุมให้หมดเลยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต้องส่งนะครับผมจากนั้นวาง จากนั้นกด save ครับ ตั้งชื่ออันนี้อาจารย์ให้ตั้งเป็นหน้าจอนะครับผม ตามด้วยเลขที่นะครับ09นะครับจากนั้นกด save ครับผม โอเคจากนั้นยุบไปก่อนนะครับ จากนั้นไปที่บล็อกครับผมเราจะแคปหน้านี้ด้วยนะครับ มี3อย่างที่เราต้องส่งนะครับผมจากนั้นเปิดโปรแกรมแคปหน้าจอครับผม กด new นะครับ จากนั้นลากมาเลยนะครับผมคลุมส่วนที่เราทำนะครับ จากนั้นกด save นะครับผม ตั้งชื่อว่าโค้ดนะครับวันนี้โอไมโทดอเด็กนะครับผมตามด้วยเลขที่นะครับ จากนั้นกด save ครับ เท่านี้นะครับผมเราก็เสร็จแล้วนะครับผมวิธีการแคปนะครับจากนั้นกดปิดโปรแกรมเลยนะครับ ให้พวกเราไปดูหน้าเดสก์ท็อปนะครับผมยุบไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น3ไฟล์ที่ต้องส่งนะครับผม มีผู้จัดทำมีหน้าจอแล้วก็มีโค้ดนะครับผม วิธีการส่งนะครับผมกลับไปที่ ตัว Classroom นะครับผม คลิกไปที่ งานของพวกเรานะครับผม ชื่อว่าชิ้นงานเครื่องคิดเลขนะครับผมจากนั้นกด add or create นะครับจากนั้นกดไฟล์ นะครับผมจากนั้นกดปุ่มสีฟ้านะครับผมถ้าเป็นภาษาไทยก็มันจะเขียนว่าเรียกดูนะครับ กดเข้าไปนะครับผมจากนั้นหาไฟล์นะครับผมที่เราแคปนะครับผม กดนะครับผมไฟล์แรกนะครับผมจากนั้นกด Shift นะครับผมเพื่อเลือกหลายไฟล์นะครับ จากนั้นกด Open ครับ มันจะทำการอัปโหลดนะครับผม3รูปที่เราแคปนั่นเอง นะครับ แล้วก็รอมันสักครู่นะครับผมจากนั้นกดปุ่มสีฟ้าให้อาจารย์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการส่งงานชิ้นนี้นั่นเอง นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ